สวัสดีกันด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆชาวช่างนะครับ ทุกท่านนะครับ วันนี้ นายช่างมานำเสนอนะครับจารบีนะครับ ไว้ใช้สำหรับงานช่าง ซ่อมกระผ้านะครับ ตัวนี้นะครับ ก็วันนี้มานำเสนอเอาจารบีนะครับ ใช้ไม่เยอะครับไม่เยอะนะครับ ตึงทอดปลั๊กไว้ดินะครับใช้ไม่เยอะนะครับ จารบีตัวนี้เป็นจารบีฟาร์มหนืดต่ำนะครับขายอยู่ในเน็ต นะครับหรือติดต่อกับนายช่างโดยตรงในราคา 2 กระป๋องขนาด100 มิลลิลิตรนะครับ แค่นะครับแค่60 บาทนะครับ จารบีเกรดพรีเมียมนะครับ เอาไว้ใช้กับงานเครื่องผ้านะครับ ถอดปลั๊กนี่ นะครับเอาไว้ป้ายตรงบริเวณ นะครับ แกนซักนะครับ แกนซักส่วนนี้นะครับ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะครับ แกนปั่นแห้งเครื่องผ้าครับ ดันขึ้นนะครับ แล้วก็ป้าย ดันขึ้นแล้วก็ป้ายนะครับ เอามาอีกเอามาอีก เอามาอีก ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ครับ จารบีอย่างดีนะครับเกรดพรีเมียมนะครับ เหมาะกับงานซีลนะครับ หายากมาก ดันซีลขึ้นนะครับแล้วก็ป้ายแล้ว เอาลองปั่นแห้งดูดิ เสียบปลั๊กแล้วเปิดปั่นแห้งดูดิ ตัวนี้ แกนมันโดนน้ำแล้วนะครับ เสียงมันจะเงียบนะครับ พอเราอัดจารบีแล้วมันเสียงมันจะเงียบนะครับ ช่วยหล่อลื่นได้อย่างดีนะครับ69 บาทนะครับ2 กระป๋อง120ส่งทั่วประเทศนะครับตัวนี้นะครับจารบี นะครับ 69 บาทจัดส่งทั่วประเทศนะครับ จารบีใช้กับงานซ่อมเครื่องซักผ้านะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ สั่งได้นะครับ มือเลอะแมทแล้วครับ <laughs> มือเลอะแมทแล้วนะครับ 69 บาท กระป๋องละ69 บาท2กระป๋อง120 บาทส่งทั่วประเทศนะครับ ตอนนี้ขนาด100 มิลลิลิตรนะครับ ขอบคุณครับ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ งานซ่อมบำรุงทั่วไปนะครับ หรือว่างานซ่อมเครื่องผ้านะครับ จารบีตัวนี้นะครับ เอาไว้หยอดโบเลอร์นะครับ หรือว่าซีลนะครับ แน่นอนครับลด ทนความร้อนนะครับลดแรงเสียดทานนะครับ ความหนืดต่ำนะครับ ขอบคุณครับ